7นะครับ7 8นะครับ8 9นะครับ10นะครับ10
実在する。
ある海賊について話。
สวัสดีครับก็นิฟนะครับผมเป็นงานนะครับผม SD One Piece กับงาน WCF นะครับผมทั้งหมดมีประมาณ 20 ตัวนะครับผมก็นะครับมาดูกันนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับ1นะครับ1ตัวนะครับไว้ก่อน2นะครับ2นะครับ1 3นะครับ3 4นะครับ4 5นะครับ5 6นะครับ6 7นะครับ7 8นะครับ8 9นะครับ10นะครับ10 11นะครับ11ถามมาอยู่นี่ครับ11 11นะครับ12นะครับ12 13นะครับ13 14นะครับหนวดดำ15นะครับ15 16นะครับ16 17นะครับ17 18นะครับ18 19นะครับ19แล้วก็20นะครับนี่ก็มีทั้งหมด20ตัวเนาะนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมไม่หักไม่กาวนะครับผม20ตัวนี้นะครับโอเคครับ